ชีวิตคิดผิดเลี้ยงลูกด้วยเงิน เมียฝรั่งเศร้าใจ วันนี้ขอระบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพูดคุยเรื่องเมียฝรั่งหัวอกแม่นะคะ สู้ชีวิตในต่างแดนเข้ามานี่ก็ตก 30 กว่าปีพี่น้องคะ ความรู้สึกของพี่เขานะคะ ตอนนี้พี่เขาก็อายุ 60 แล้วนะ 60 กว่านะคะ ก็ยังอยู่กับสามีก็คือคิดว่าเราไปสับสร้าง เนาะไว้ที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าลูกเต้าเนาะมีลูกชายถึง 3 คนไม่มีลูกสาวเลยนะคะ เลี้ยงลูกด้วยเงิน เพราะว่าลูกเขาก็โตเป็นหนุ่มแล้วเอามาไม่ได้ใช่ไหม ทีนี้ การส่งเงินไปสับสร้างเพื่อหวังยามแก่เฒ่ากลับไปอยู่ สุดท้ายความรู้สึกเสียใจ เพราะสิ่งที่สร้างไว้ มันไม่เป็นดั่งหวัง ลูกนะลูกที่ เราเลี้ยงด้วยเงิน เนาะเพราะคิดว่าตัวเองหาได้ เข้าใจในสิ่งที่ลูกเป็น อยากได้อะไรก็ซื้อให้นะคะ จนเขาสบายจนเกินไปไม่คิดจะทำอะไร สร้างแต่ปัญหาให้พ่อแม่ คนนี้ได้คนนี้ก็ต้องได้ถูกไหมคนนี้มีเมียเขาก็มีปัญหาครอบครัวเพิ่มคนนี้คนนี้ก็เช่นกันเนาะอันนี้พี่เข้ามาฝากบอกว่าการที่จะไปสับสร้างอะไรเมืองไทยนะคะเนาะคิดดูให้ดี โอเคถ้าเราคิดว่าตรงนั้น ตรงนี้เราไม่ลำบากตรงนั้นเรามีพอเพื่อที่จะทำให้ลูกหรือครอบครัวของเรานะคะ เอามันให้พอดีอย่างน้อยต้องมีต้นทุนอยู่กับตัวเองพี่เขาฝากบอกมาแบบนี้เลย เพราะเสียใจมากในความรู้สึกที่ ทำดีทุกอย่างเพื่อให้ลูกสบายแต่ สุดท้ายกลับกลายเป็นเลี้ยงลูกผิดนะคะตกปลาให้ลูกกิน ลูกไม่คิดจะทำอะไร ทุกๆเดือนแม่ต้องส่งเงินให้ ช่วยเหลือก็จะมีคนเล็กที่ดีหน่อยเห็นว่านะคะคนเล็กนี่ที่ดีหน่อยเนาะ ก็คือไม่ เบียดเบียนแม่ทุกๆเดือนแต่เพียงแค่ว่าเริ่มต้นเริ่มทุนให้แต่มีคนนึงบ้านนึงเขาบอกว่าจะมีคนนึงที่ร้ายอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าคนนึงที่จะคอยสร้างปัญหาให้พ่อแม่เสมอ <laughs> นะอันนี้ได้ฟังมาจากพี่เพื่อนหลายๆคนเหมือนกันนะคะ <laughs> ว่าหนึ่งครอบครัวจะมีหนึ่งคนที่ปัญหาใหญ่ <laughs> สำหรับพวกเมียฝรั่งอย่างเราเนี่ยใช่ไหม นะคะทีนี้มาต่อเนาะ <laughs> มันก็น่าจะจริงแล้วทีเนี้ยเขาไม่ได้มีลูกมีเมียแต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ทำอะไรเลยอาละวาดนะส่งเงินไป ไม่พอใช้อยากได้ด้านในนี่พ่อแม่ก็ทำให้ แต่ถ้าไม่ได้ดั่งใจทุบบ้านทุบช่องพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็หนักปะ <laughs> เนาะความกุ้มใจของแม่นะคะความหวังที่ไปอยู่ยามแก่ มันเป็นไปไม่ได้เลยทุกครั้งที่กลับเมืองไทยอยากไปพักผ่อนสบายอยากไปอยู่กับลูกหลานครอบครัวของตัวเอง เพราะว่า แกไม่มีลูกฝรั่งเนาะสามีก็แก่ปลดเกษียณ หลังๆมาเนี่ยฝรั่งบอกเลยว่า ฉันไม่มีความสุขที่จะไปอยู่บ้านเธอเพราะเห็นสภาพของเมียฝรั่งนะถึงแม้จะดีแค่ไหนหรือเขาไม่พูดนะ แต่ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีตาไม่สังเกต ว่าเมียทำอะไรอันนี้คือหัวใจสำคัญนะคะแฟนไม่เคยว่าเพราะงานเงิน เราไม่ได้ไปเบียดเบียนเขาแรกๆเขาก็ช่วยสร้างบ้านเป็นบ้านของฝรั่งด้วยซ้ำแกว่างี้เนาะเพราะว่าวางโครงการคือวางแผนปลดเกษียณแล้วเราอาจจะไปอยู่เมืองไทย หรือไปไปมามาเพราะว่าคิดถึงสวัสดิการการดูแลสุขภาพที่นี่เนาะแล้วก็สามีฝรั่งด้วยการดูแลเขาด้วย แกก็คิดไว้อย่างนั้นสามีก็โอเค แต่พอเริ่มนานเข้านานเข้าปัญหาใหญ่เพิ่มเดี๋ยวปัญหารถชนเดี๋ยวปัญหานั่นปัญหานี่เข้ามาเสมอความทุกข์ของเมียผัวก็เห็น ผัวเลยบอกว่า เธอเลี้ยงลูกผิด เขาอายุเท่าไหร่ ฝรั่งเลี้ยงลูก18ปีเขาก็ปล่อยแล้วให้ออกจากบ้านถึงแม้จะอยู่ในบ้านยังต้องช่วยค่าใช้จ่ายในบ้าน นะคะอันนี้คือสามีแกพูดเนาะ แต่ ฉันก็เตือนเธอตลอดมาเธอก็ไม่เคยฟังและตอนนี้ความทุกข์ยากมันอยู่ที่หัวใจเธอสุดท้าย เธอก็ปวดใจกับสิ่งที่เธอทำแกก็ร้องไห้โฮ แล้วก็โมโหผัวประมาณว่าอย่าตอกย้ำได้ปะ <laughs> คือยอมใครยอมได้เลยยอมผัวเนี่ยมีเสียงนะคะมีเสียงเนาะ มาดื่มกาแฟนะคะมานั่งคุยกันที่เดิมเนาะเพราะว่าเรื่องราวอันนี้ขอย้อนตรงนี้นะคะการที่เรานั่งคุยพูดคุยอยู่ที่เดิมคือในบ้านของเราเนี่ยเพราะเวลามีเรื่องราวของคนอื่นใช่ไหมเราก็จะมาเรียบเรียงเขียน ในเนื้อหาในส่วนที่เราควรพูดเนาะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่คอยแนะนำแล้วก็เข้ามา พี่น้องซับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พี่น้องใหม่ๆที่เข้ามาในตอนนี้นะคะขอบคุณมากๆจริงๆเนาะมาต่อกันค่ะแกบอกว่าไอ้จ๋า แกมาดูวิดีโอหนึ่งของยายจ๋าเรื่องการสร้างบ้านเนาะแล้วแกก็เลยพูดขึ้นว่าไอ้จ๋าทำถูกแล้ว นะคะทำถูกและที่เธอคิดจะสร้างบ้านสร้างช่องที่นี่แต่หัวอกของยายจ๋าเนี่ยเปรียบเทียบตรงนี้มันไม่ได้คือเราไม่มีลูกเต้าที่เมืองไทย ครอบครัวตัวยายจ๋าเนี่ยอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะคะก็คือของยายจ๋าเองก็คือลูกหลานเนาะสามีเพราะเราเอาลูกสาวมาอยู่ด้วยที่นี่นะมีลูกสาวคนเดียวนะคะ ในความคิดเราโอเคส่วนที่เรามีเราสร้างไว้ทางเมืองไทยก็นึกถึงพี่ถึงน้อง หรือนึกถึงยามแก่ถ้าเราเที่ยวไปเที่ยวมาบ้านก็หลังเล็กๆนะคะเราจะรู้เขาเรียกอะไรจะยุบแหล่ไม่แหล่อยู่แล้วบ้านยายจ๋านะ อันนี้ก็เป็นคำถามเหมือนกันว่าชาวบ้านเนาะพี่น้องนะอาก็บอก เมื่อไหร่มึงจะมาสร้างบ้านใหม่สักทีและหนึ่งสิ่งสำคัญคือหัวใจคือความฝันของแม่นะ <laughs> แม่นะคะที่รู้สึกอยาก เห็นบ้านหลังใหญ่ของลูกสาวแต่ความรู้สึกตัวเองเนี่ยไม่เอาสิ่งเหล่านั้นมากดดันเพราะว่าเราไปอยู่บ้านเนี่ย เราไปเดือนปีนึงก็ได้เดือนละครั้งแล้วยิ่งโควิดมาเนี่ย2 ปีนี้เข้าปีที่3นะ ยังไม่ได้กลับบ้านเลยเนาะแต่ถ้าสมมุติว่า เมื่อไหร่เราปลดเกษียณคุยกับสามีเราอาจจะไปอยู่ที่นู่น6 เดือนกลับมาที่นี่6 เดือนเราอาจจะเปลี่ยนแปลงก็จะไปทำตอนนู้นในส่วนที่เราทำพออยู่2 เท่าเวลาไปพักผ่อนนะคะชีวิตยามแก่ปลดเกษียณเนี่ยพูดตรงๆก็คือแม่เราอาจก็จะไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะคะช่วงความสุขกันในช่วงนี้เนาะแต่ชีวิตเราก็ต้องรับผิดชอบ ปัญหา ของตัวเองที่นี่ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะยายจ๋าก็มีภาระหน้าที่เนาะยังต้องช่วยลูกดูแลหลานนั่นคือหัวใจของตัวเอง ยายจ๋ามองว่านะคะความรู้สึกของพ่อแม่ทุกๆคนเนี่ย ยามแก่เฒ่าไปก็อยากไปอยู่กับลูกถูกไหม ก็เหมือนที่พี่เขามีความรู้สึกที่สับสร้างไว้เพราะลูกๆฉันอยู่เมืองไทยฉันมีชีวิตคนเดียวที่มาอยู่เมืองนอกอยู่กับผัว ผัวก็ดี ดูแลยามเจ็บป่วยแล้วก็ไม่เคยสร้างปัญหาให้กับแกเลยแต่ปัญหาใหญ่หลวงไม่รู้ว่าเป็นบาปกรรมอะไรพี่แกบอกนะคะ หรือว่าเป็นความผิดของพี่เองที่ปลูกฝังหรือว่าที่ให้ลูกจนเกินไปคิดว่าเราทำได้เราคำว่าเป็นแม่เนาะ อยู่ตรงนี้ ทดแทนตัวเองได้ก็คือเงิน นะคะอยากให้ลูกมีหน้ามีตาไม่อายชาวบ้าน ว่าแม่มีผัวฝรั่งนะในความคิดแรกๆของเขา มีเงินเท่าไหร่ทำงานได้เท่าไหร่ส่งกลับไทยตัวเองกินอยู่กับสามีไม่เคยคิดจะเก็บกับตัวเองนะคะแต่พอหลังๆมาทุกข์ใจ เนาะทุกข์ใจแต่ทิ้งไม่ได้เพราะสิ่งที่สร้างไว้น่ะตัวเองคล้ายๆไปสร้างเป็นภาระให้กับตัวเองนะแกว่าอย่างนี้บ้านหลังใหญ่เลย วันดีคืนดีลูกเมาประชดประชันทุบซ้ายทุบขวาอาซ่อมนะ <laughs> ชีวิตนี้ซ่อมกันต่อไป แกก็เลยเตือนใน คุยกับยายจ๋าแล้วก็เตือนว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่ารีบร้อนให้มีในมือของเรานะดีแล้วนะคะ ชีวิตยายจ๋าโชคดีแล้วที่ได้เอาลูกมาถึงแม้จะทุกข์หรือว่าเจอปัญหาที่นี่อย่างน้อยเราก็เห็นอยู่กับตาแต่ของพี่เนี่ยแกว่าอย่างนี้นะคะอยู่เมืองไทยทั้งหมด และเริ่มต้นเราเองที่ผิด ผิดที่รักลูกเกินไป ผิดที่ให้เขาในสิ่งที่เขาต้องการมากเกินไปโดยไม่ต้องรอ คนอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสิ่งที่มันได้ง่ายมันไม่เห็นคุณค่า ประชดประชันนะทำทุกอย่างที่ทำให้แม่เจ็บปวดถ้าไม่ได้เนาะหลังๆมาแกบอกว่า ตัดเลย คิดจะไปตายกับลูกเลยมองแล้วถ้าไม่มีเงินทอง จะไปอยู่ได้ยังไงแค่ไปเที่ยวนะในช่วงนี้แกก็เริ่ม อายุมากขึ้นแกก็กะจะไปนานๆแต่พอเข้าบ้านไม่ถึงเดือนต้องออก ไปพักอยู่ที่ทางทะเลหรืออะไรดีกว่ากับสองผัวเมียเพราะความรู้สึกว่าไม่อยากให้ผัวเห็นสภาพของลูก นะหัวอกแม่ยังไงก็ไม่อยากให้ใครรังเกียจอ่ะ สิ่งที่ลูกตัวเองเป็นแกว่างั้น <laughs> แกว่าอย่างนั้นเลยนะคะเนาะอันนี้ก็เวรกรรมนะคะมันอาจจะเป็นเวรกรรมแต่ปางก่อนมันมาอาจจะมาในรูปแบบลูกหรือว่ารูปแบบครอบครัวรูปแบบพ่อแม่หรือรูปแบบสามีเนาะอันนี้ก็จริงๆนะในความคิดของแกพี่ปง พี่โง่เองสิ่งที่พี่ทำ สุดท้ายลูกๆไม่เห็นคุณค่าของแม่ เพราะ ในความคิดของเขา มีแค่เงินเท่านั้น แม่ทำได้แม่ให้ได้ ถ้าแม่ไม่ทำให้ลูกจะทำให้ใคร ก็กลายเป็นความรู้สึกทุกข์ในหัวใจของคนเป็นแม่นะคะอันนี้เจ็บปวดมากๆเนาะก็ เขาเรียกว่าชีวิตบุญวาสนาแตกต่างกันไม่ว่าเรื่องลูกเนาะเรื่องผัวนะคะเรื่องทุกอย่างแหละในชีวิตเราเนี่ยเหมือนตัวยายจ๋ามองหลายๆคนนะคะว่าบางคนเนี่ยเขามีลูกดีมากนั่นคือบุญของเขาจริงๆเพราะความทุกข์ของเรา ลูกทุกข์แม่จะทุกข์ที่สุดตัวเองก็เป็นนะคะตอนลูกมีปัญหาเลิกกับสามีเราทำโหดเพราะไม่อยากให้เขาเลิกลากันเพราะนึกถึงหลานๆปรับหน้าเข้าหากันไหม เนาะยังไงก็ให้นึกถึงลูกพวกเธอสับสร้างกันขึ้นมาแล้วนะผลักดันทั้งทางดองและทางยายจ๋านะคะสุดท้ายแล้วเด็กเขาก็อยู่กันไม่ได้ยายจ๋าก็บอกโอเคในเมื่อถ้าเธอปรับกันเข้ากันไม่ได้แล้วเธอก็แยกกันออกมา ให้อยู่ในฐานะเพื่อนแล้วช่วยกันเลี้ยงลูกทั้งสองคนเพราะว่าอยู่ที่นี่กฎหมายฐานะพ่อกับแม่ก็ต้องดูแลลูก ไปด้วยกันนะคะอันนี้ก็คือคำพูดที่ยายจ๋าพูดกับลูกและลูกเขยเนาะ แต่ยังไงยังไงที่นี่ ทุกคนต้องดิ้นรนทำงานอย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งที่เราเห็นว่าเขายืนหยัดอยู่ใกล้ตัวเขาต้องรับผิดชอบตัวเองเพราะตัวยายจ๋าเลี้ยงลูกโหดนะคะ ยายจ๋าบอกเลยเพราะจริงๆแล้วไม่อยากให้เขาเลิกลากันเพราะลูกก็ยังเล็กๆใช่ไหมทั้งสองคนแต่เราความรู้สึกว่าถ้าเธอคิดจะเลิกกับผัว เธอก็ต้องทำงาน นางบอกฉันสมัครงานเพราะพยาบาลเข้าง่ายใช่ไหมนางเพิ่งเริ่มทำงานตอนเลิกกับแฟนสามีนะคะแฟนเนาะ <laughs> นะ นางบอกแม่ถ้าหนูไปสมัครงานแถวบ้านมาขออาศัยอยู่บ้านก่อนได้ไหมคำถามของลูกนะโอเคไม่ให้มาเริ่มต้นแต่พอทำงานมีเงินต้องหาห้องเช่าอยู่เพราะอะไรเพราะ ที่นี่กฎหมายนะคะภาคบังคับ เราไม่มีห้องนอนให้หลาน เราไม่มีห้องนอนให้หลาน มันก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้แต่เราแจ้งเลยว่ามาพักชั่วคราวพอเขามีเงินมีต้นทุนเขาก็ขยับขยาย รู้สึกว่าอยู่กับยายจ๋าเกือบ1ปีเหมือนกัน9เดือนหรือว่าจะเข้า1ปีพอดีเนาะ ช่วงมีเงินนางก็ใหญ่มากเลยนะคะลูกเนี่ยจะเป็นอย่างหนึ่ง เชื่อฟังคนอื่นนะแต่ว่าไม่เห็นหัวพ่อแม่อันนี้ก็มีนะในแววของลูกของยายจ๋าเองเลยนะคะก็คือมาเล่าสู่ฟัง ยังไงยังไงหัวอกคนเป็นแม่ทิ้งลูกไม่ได้ แต่บางครั้งเข้าใจเขาเข้าใจเราเพราะตรงนี้สิ่งที่เขาทำเขายืนหยัดถึงแม้เรามองว่าเราจะโหดแต่เราก็ภูมิใจในตรงสิ่งที่เราทำนะคะตัวยายจ๋าเนาะเพราะเขายืนอยู่ตรงนั้นเขารับผิดชอบตัวเองได้คำว่ายื่นเงินสปอยลูกตัวยายจ๋าไม่มีนะคะ ไม่ทำนะคะแต่ว่าจะแวะมากินข้าวอาหารแม่อยากกินนั่นนี่โอเคเป็นเรื่องปกติคือหัวอกคนเป็นแม่ ก็ยังทำอยู่เนาะนี่แหละค่ะชีวิตเนาะก็มาเล่าสู่กันฟังโชคดีถ้าเรามีลูกอยู่ด้วยยามทุกข์ยามยากหรือ สิ่งไหนที่เราควรช่วยหรือไม่เรายังอยู่ในเกณฑ์ที่มองว่าลูกเราไม่ลำบากแต่ถ้าหัวอกคนเป็นแม่หลายๆท่าน ที่มาอยู่ต่างแดนแล้วลูกมีครอบครัวทางเมืองไทยนะคนไหนเจอลูกดีลูกดีเข้าใจสื่อสารเติมในสิ่งที่พ่อแม่ให้อันนั้นคือบุญวาสนาแต่ถ้าคนไหนเจอลูกที่แบบว่าโหแม่กูเป็นเมียฝรั่ง แม่กูให้ได้โอ้จะทำทำไมงาน นะ ฝรั่งรวยพ่อฉันรวยนะที่ไหนได้แม่ตัวเองทุกข์ยากขนาดไหน เนาะต้องทำงาน ต้องหลบต้องระวังไม่อยากให้ผัวรู้ในชีวิตจริงในสิ่งที่ลูกเป็นไม่อยากให้คนอื่นรังเกียจคนของเรานะคะ เนี่ยคือหัวใจอยากให้ ลูกๆเนาะหรือครอบครัวทางเมืองไทยนะคะจงย้อนมองตัวเองว่าวันนี้คุณทำความทุกข์ยากเพิ่มเติมให้กับพี่น้องหรือพ่อแม่ของคุณ ที่มาอยู่ต่างแดนหรือเปล่านะคะ ลองคิดและคำนวณดูซิว่าสิ่งที่คุณได้รับ เนาะและตอบกลับหาแม่ของคุณน่ะ ด้วยอะไรเนาะหรือว่า สิ่งดีมีให้เขาบ้างไหมให้เขารู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เขาให้ และเหนื่อยกับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผลักดันให้ ลูกๆมีดีมีเท่าเทียมกับคนอื่นเขาบ้างไหมนะคะลองย้อนดูเนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็มาฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณพี่เนาะที่อนุญาตมาเล่าสู่กันฟังและก็เป็นอุทาหรณ์ ให้สาวๆนะคะเมียฝรั่งที่มาอยู่ต่างแดนวางแผนให้ดีนะคะการทำงานที่นี่เป็นหลักค้ำประกันของตัวเองนะคะเงินก็ต้องมีในมือของตัวเองไว้ด้วยอย่าคิดที่ จะทุ่มเทอะไรจนหมดเนื้อหมดตัวหมดตัวเองอะถ้าสักวันหนึ่งผัวเบื่อขึ้นมาทิ้ง ตัวเราลำบากไม่มีใครเดินมาช่วยเหลือเราได้ อันนี้คือหลักสำคัญที่เจอนะคะอันนี้คือความจริงที่เมียฝรั่งช้ำชอกอดทนนะคะ แล้วสุดท้าย ผัวดีทิ้งเพราะปัญหาโลกแตกทางเมืองไทย ปัญหาเงินเงินทองทองทำให้ครอบครัวพังมามากมาย โอเค ถ้าพังยังยามแข็งแรงอยู่ก็ยังโชคดีไปนะยังทำงานไหวหรือว่ายังมีเงินในมือยังกล้าที่จะก้าวนะคะ แต่ว่าไปพังยามปลดเกษียณ แก่แล้วนะเงินทองก็ไม่เคยเก็บ งานก็ไม่ได้ทำเป็นเรื่องเป็นราว อันเนี้ยจะลำบากกันนะคะ พี่เขาแจ้งมาเลย พี่เขาปลดเกษียณแล้วนะ แต่ว่าความคิดที่จะไปอยู่เมืองไทยแกบอกว่าเปลี่ยนไปเลย อยู่มันที่นี่แหละ ไปเที่ยวก็แวบๆอยู่บ้านแล้วก็ จะไปเที่ยวไหนก็ไปสบายใจกว่านะเขาก็โตกันแล้วลูกนะจะเข้า30กันแล้วแต่ละคน เขาไม่ได้มองว่าเราคือคนสำคัญนะคะเราคือตัวสร้างเงินแกว่าอย่างนี้เนาะ <laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้ถึงแม้จะเศร้าก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วความเจ็บปวดหัวอกของแม่คนหนึ่งที่มาฝากเล่าสู่กันฟังนะคะ ในหัวอก เมียฝรั่งต่างแดนเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะคะ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจของพี่เขาด้วยนะคะ หรือว่าใครเจอแบบนี้ก็มาเติมข้อมูลให้พี่เขาได้อ่านด้วยนะคะ บางทีพี่เขาบอกว่าอาจจะเป็นพี่ คนเดียวที่เจอแบบนี้อาจจะเป็นเวรกรรมของพี่เอง ตอนนี้พี่ก็เข้าใจวางและปลง แล้วหันมาดูแลสุขภาพตัวเองว่างั้นนะคะ สวัสดีค่ะ